ก แต่ไม่ยากใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องค่อยๆคิดก่อนนะว่า 1,000 เนี่ยอ่ะค่อยๆคิดก่อน 1,000 แยกเป็น3ตัวคืออะไรฮะ
อะไรนะครับอ๋อแยกเป็น10คูณ10คูณ10ครับ
เก่งมาก ทำนองเดียวกัน8ก็แยกเป็น
8ที่เป็น2คูณ2คูณ2
โอเคเพราะนั้นเราก็ทำได้เลยใช่ไหม รากที่3ของลบ 1,000 นะฮะ คูณกับรากที่3ของเลข8นะครับ แล้วก็ลบด้วยรากที่2ของ100นะครับ คำตอบก็คือ ใช่ป่ะ รากที่3ของ 1,000 ก็คือลบ10คูณกับ2ถูกไหม
ครับ
แล้วข้างหลังก็คือลบด้วย10ลบ10คูณ2คือลบ20เจอลบ10ก็ทั้งหมดรวมเป็นลบ30จบ ไม่ยากอะฮะงงตรงไหนอะข้อนี้งงตรงไหน
ก็มีงงนิดหน่อยอะไรพวกนี้ครับว่าสะดุดนิดหน่อย
ตรงไหนอะเดี๋ยวพี่ได้พยายามอธิบายให้มันชัดๆ
ไม่คือตอนแรกกับผมก็บอกว่านึกว่า ลบร้อยมันมี3เลย
อ๋อดูผิด
ก็เลยบอกว่า
ใช่ไหม
ครับดูผิด
คืออย่างนี้การที่ไม่เขียนตัวเลขอยู่ข้างหน้า squareRoot มันคือเลข2ครับโอเคป่ะ มันคือเท่ากับมีเลข 2
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นรูทสามรวบก็เลยบอกว่าคิดอยู่ด้วย
อ๋อเพราะนั้นต่อไปนี้เวลาทำโจทย์ต้องระวังคือดูตาม้าตาเรือให้ดีก่อนนะแล้วก็คิดในใจก่อนว่าเอ้ยมันต้องทำยังไงแล้วค่อยลงมือทำนะครับ โอเค